HAAS Street Balance.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป hang out กับเพื่อนๆกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ และตอนนี้ครับก็อาบน้ำแต่งตัวทำผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบบหา accessory เพิ่มเติมครับให้มันลุคมันดูดีมีสไตล์มากขึ้นครับ นี่นะครับเป็นสร้อยคอครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมือนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ item ที่ต้องมีครับคือน้ำหอมครับ อันนี้จะเป็นของ All Day Ardent นะครับกลิ่น Affection นะครับกลิ่นจะรู้สึกให้ความรู้สึกออกหวานๆหน่อยครับ มันแบบหวานๆกลิ่นมีผลไม้นิดหน่อยครับ ดูหอมมากๆครับ ไปลองใช้กันได้นะครับ และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ร้าน hang out ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในร้านกันครับอืมเมื่อคืนเราไปเที่ยวกันมาเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
แล้ว
เล่นและคำนวณตัวเลขมาเมื่อคืน
อ๋อ คำนวณเกี่ยวกับอะไรตัวเลขอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
แล้วคุณเป็นไงคำนวณตัวเลขแล้วเป็นไงคุณคำนวณได้เลขอะไรบ้าง
คำนวณได้ที่สองครับ
ที่สอง
ได้เงินรางวัลเยอะอยู่
ที่สอง คืออะไรอ่ะ ที่สองอ่ะ
ที่สองก็คือ
งานอะไรครับพี่งานอะไรครับ
ก็คือแบบที่หนึ่งก็จะได้เงินรางวัลเยอะที่สุดที่สองก็ได้รองรางวัลใช่
อ๋อ แล้วเมื่อคืนคุณไปเที่ยวมานี่ คุณแต่งตัวเป็นไหนครับแบบนี้เลยป่ะครับ
ใช่ผมแบบก็ชิวๆไปเลย
เออแต่แต่ว่าคุณมี item ใช่ไหมครับ
ถูก
อ๋อ
แต่ผมอยู่ไหนใครเอาไปว่า
<laughs> item หายไปไหนอะ
น้ำหอม น้ำหอมแบรนด์แบบอาเดียแบรนด์
กินอะไร Affection ครับ
Affection ถูก
สาวติดตึมเลยเลยไหมครับ
ถูก เมื่อคืนผมไปนอนกับสาวก่อนแล้วก็ค่อยมานอนนี่
อ๋อโอเคครับ
ลาเล่นลาเล่น
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ